เหล่ากาชาดจังหวัดตากสรุปผลการดำเนินงานระหว่างเดือนตุลาคม 2566 ถึงมกราคม 2567 โดยการบริหารงานของนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมด้วยนางวัลฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากโดยได้ดำเนินงานตามภารกิจของสภากาชาดไทยเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขกำจัดโรคขจัดภัยแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตาก การลงพื้นที่บรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดตากโดยร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอทั้ง7กิ่ง
ตั้งแต่
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยต่างๆประกอบด้วยอัคคีภัยจำนวน
เกิดมาฉันจำความได้ ปู่ย่าตายาย
14 ราย
สอนไว้ให้จด
อุทกภัยจำนวน
ให้จำ
3,425 ราย ภัยหนาวจำนวน
พื้นดินที่เดินเหยียบย่ำหล่อล้อมไว้ด้วยหัวใจ
2,500 ราย
มีน้ำตกใสไหลเย็นคือบ้านเรา แสงจันทร์ส่อง เมื่อมองฟ้าตรงที่เก่า ลมโชยเหน็บหนาวคิดถึงบ้านเราเคยพักพิง
การออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ
เห็นรอยยิ้มวันสดใส
โดยร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติที่
ดังกระทงสายแม่ปิง
8 จังหวัดนครสวรรค์ และโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดตาก
เหมือนชีวิตคนไหลลอยไป
การรับบริจาคโลหิตจำนวน
ลอย
2,057 ราย ได้รับโลหิตจำนวน 925,650 ซีซี
ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่ลืมเมืองตาก
การรับบริจาคดวงตาจำนวน 176 ราย
จะมีพลังแข็งแรงเยี่ยงเจ้าตากสิน
การรับบริจาคอวัยวะ จำนวน 154 ราย
จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน ด้วยพระบุญบารมีเจ้าตาเกรียงไกร มนเมืองตากจากไปหัวใจไหวหวั่น
การลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้
หากคิดถึงฉัน
ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้สูงอายุ
คิดถึงกัน จงรีบคืนถิ่น
ผู้เปราะบางในพื้นที่จังหวัดตาก โดยร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอทั้ง
ขอพรพระเจ้าตากสิน
7 กิ่ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนได้รับความช่วยเหลือ
ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน
และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
แม่น้ำปิงไหลลอยใจ
จำนวน 689 ราย
รวมกัน ฝากเพลงความรักและคิดถึง ไม่ลืมไม่เลือนเมืองตาก จะมีพลังแข็งแรงเยี่ยงเจ้าตากสิน จากเมืองระแหงท่านฝ่าฟัน รวบรวมจนเป็นแผ่นดิน
การดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ การตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
บนเมืองตาก จากไปหัวใจ
ในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน
ไหว
81 ราย
หวั่น หากคิดถึงฉันคิดถึงกันจงรีบคืนถิ่น ขอพรพระเจ้าตากสิน ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน
การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจังหวัดตาก
แม่น้ำปิงไหลลอยใจ
ประจำปีการศึกษา
รวมกัน
2/2566 ประกอบด้วย
ขอพรพระเจ้าตากสิน
การมอบสิ่งของสนับสนุน การออกเยี่ยมโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายการประชุมเชิงปฏิบัติการ
ให้จิตใจไร้ทุกมนทิน
ให้ความรู้ครูผู้สอน
แม่น้ำปิงไหลลอยใจ
และการมอบเครื่องเคลือบร้อน
รวมกัน
และคอมพิวเตอร์ ให้แก่โรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งนี้การทำงานในภาพรวมของเหล่ากาชาดจังหวัดตากได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกิ่งกาชาดทุกอำเภอและส่วนราชการต่างๆในพื้นที่จังหวัดตาก ต้องขอขอบคุณทุกความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ